กินข้าว นึ่งปลาทูแจ่วพี่น้อง ข้าวเหนียว <laughs> ตัวนี้ก็ทอดกระดูกหมู กินข้าวเช้า จะได้พี่น้อง ฝนตกบ่เมื่อคืนนี้ <laughs> อยู่อุบลฝนตกเด้ ฝนตกแฮงเติบ มะเขือ แจ่วพริก แจ่วพริกดิบใส่มะขามเปียก ส้มไปด้วย แซ่บ บีบแตรอยู่ด้วย ปลาทู ปลาทูสดนี่มันเป็นหนา เนี่ยแข็งๆ เนาะ เปลือกมันแข็งเนาะ อันนี้มะเขือยาว หวานเหมือนกัน คุยแก้ว กระดูกมันแข็งๆ <coughs> กระดูก เอาผักใส่ย่างเฮา หวานๆ ผักใส่ย่าง เสียงรถ บ้านอยู่ใกล้ถนนพี่น้อง <coughs> ช่วงนี้เพิ่นก็เป็นช่วงไปทำงานพอดีเนาะ ไปก็ฟ้าว บ้านเฮาก็ลงไฮ่ลงนาแหละเนาะ ฝนตกมา ผู้หว่านข้าว <laughs> ถ้าฝนตกมา พอแต่หว่านข้าวมันมาโฮมกันพี่น้อง ก็ดังได้หว่านใหม่ นั่น หมาตัวนี้ มักเห่า เขือยาวเอามานึ่งกะหวานพี่น้อง แซ่บอยู่ ปลาทูนี่ กระดูกมันจะแข็งแข็งพี่น้อง ปลาทูสด กินแจ่วก็ดีแหละพี่น้อง ได้กินผัก กินแจ่วกับลวกผัก แซ่บเลยพี่น้อง อาหารบ้านเฮา คุยแจ่วเขา เอ้า เขือ